สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 28 เดือนกันยายนสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนะครับนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID เรามาได้เลยครับ JJ Go Signal VT Market Trading can be easy ใครสนใจดูรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย สามารถเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ vtmarkets.com We Trade in Trust We Trade ครับกับโบรกเกอร์ที่ฟรี swap ทองคำทุกประเภทบัญชี wtradefx.com FX Pro ครับ Trade Like a Pro เทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade Like a Pro Forex for you ครับ ตอนนี้ก็มีในส่วนของตัวโปรโมชั่นตัวใหม่ๆนะครับ ใครสนใจดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ทางโบรกฝากประชาสัมพันธ์มาว่า หากว่านักลงทุนชวนเพื่อน เข้ามาเทรดภายใต้ลิงก์ IB ของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ
นักเศรษฐศาสตร์เผยแนวทางแก้บาทอ่อน ดร.พิพัฒน์ เหลืองนิรมิตชัยนะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินธนาคารเกียรตินาคินภัทรเปิดเผยผ่านทาง Blockdit นะครับเขาบอกว่า เหตุผลที่แบงก์ชาติไม่ควรตรึงค่าเงินบาทโดยระบุว่าระยะหลังนี้เนี่ยเราเห็นแนวโน้มค่าเงินบาทอ่อนค่าลงไปค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐล่าสุดเนี่ยหลุดไปเกิน37บาทต่อดอลลาร์แล้วนะครับอ่อนที่สุดนับตั้งแต่ปี 2006 เลยซึ่งปัจจุบันที่เราคุยกันเนี่ยมันเกือบจะ38แล้วจนมีข้อเสนอครับให้แบงก์ชาติเนี่ยกลับไปตรึงค่าเงินที่35บาทต่อดอลลาร์เพราะกลัวว่าค่าเงินจะไหลไปเกิน50บาทเหมือนยุคต้มยำกุ้งข้อเสนอดังกล่าวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงถ้ามีแรงกดดันจากฝ่ายการเมืองแบบนั้นจริงๆลองมาไล่กันนิดนึงนะครับว่าทำไมนโยบายแบบนั้นเนี่ยมันจะทำได้จริงหรือไม่ อัตราแลกเปลี่ยนคือราคาเปรียบเทียบของสกุลเงินหนึ่งเทียบกับอีกสกุลเงินหนึ่งและก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการรองรับช็อคที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจการไปพยายามตรึงค่าเงินจึงเป็นการสะสมความไม่สมดุลและก็อาจจะนำไปสู่การปรับตัวครั้งใหญ่ๆคล้ายๆกับการที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งก็เป็นได้ค่าของเงินเนี่ยถูกกำหนดโดย demand และก็ supply ของสกุลเงินนั้นๆครับเช่น demand เงินบาทก็คือความต้องการการซื้อเงินบาทเช่นการส่งออกสินค้าและบริการหรือว่าเงินทุนประเทศที่อาจจะเข้ามาลงทุนหรือว่าการเก็งกำไรส่วน supply ก็คือความต้องการเอาเงินบาทออกเช่นการนำเข้าสินค้าและบริการหรือว่าเงินทุนไหลออกถ้าอัตราแลกเปลี่ยนตามตลาดอยู่ที่37เนี่ยแปลว่า demand และก็ supply ตกลงราคากันอยู่แถวนั้นการตรึงค่าเงินที่แข็งกว่าตลาดเช่น35บาทคือให้แบงก์ชาติเนี่ยไปตั้งโต๊ะเงินซื้อบาทในราคาที่แพงกว่าที่ตลาดอยากจะขายหรือขายดอลลาร์ในราคาที่ถูกกว่าที่ตลาดอยากจะซื้อแน่นอนครับก็คงจะตรึงอัตราแลกเปลี่ยนได้ในเพียงแค่ระยะสั้นๆแต่ถ้าปัจจัยพื้นฐานมันไม่เปลี่ยนเนี่ยคงมีคนเอาเงินบาทมายกให้แลกกับดอลลาร์จน reserve หมดหน้าตักได้ง่ายๆหรือว่าเงินในคลังนั่นแหละครับปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญต่อค่าเงินบาทก็เช่นดุลบัญชีเดินสะพัดที่สะท้อนถึงดุลการค้าสินค้าและบริการรวมถึงการท่องเที่ยวด้วยและก็ดุลบัญชีเงินทุนที่สะท้อนถึงความน่าสนใจของต่างชาติมาลงในไทย คนไทยไปลงทุนต่างประเทศ ทั้งลงทุนทางตรงและก็ทางอ้อมนะครับ อย่างเช่น ซื้อหุ้นซื้อพันธบัตร ซึ่งแม้ว่าจะมีคนบอกว่าส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่จะมีผลต่ออัตราแลกเปลี่ยน แต่ทั้งทฤษฎีและก็ปฏิบัติก็ต้องยอมรับว่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยมีความสำคัญต่ออัตราแลกเปลี่ยนแน่ๆ โดยเฉพาะถ้าส่วนต่างนั้นมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนึกภาพว่าวันนี้นะครับใครที่เอาเงินไปฝาก 3 เดือนดอลลาร์เนี่ยได้เกิน 3% และใครที่ฝากเงินบาทได้แค่ประมาณ 0.55% แม้จะมีความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนถ้าไม่คิดว่าบาทจะแข็งเอาเงินไปฝากดอลลาร์น่าสนใจมาก ถ้าคนเอาออกเยอะๆบาทก็อ่อนยิ่งส่วนต่างตรงนี้ใหญ่ขึ้น ยิ่งทำให้ ทางเลือกนี้เนี่ยมันเย้ายวนขึ้นไปอีก ผมจะสรุปแบบนี้เลยนะครับว่าทำไมมันถึงไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะว่า 1 เรามีสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้เรียนรู้แล้ว อย่างคู่ EUR CHF ครับจากก่อนหน้านี้ที่เราได้ยกตัวอย่างกันไป ธนาคารกลางสวิสมีการตรึงอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยกับตัวของยูโรไว้ที่ระดับ 1.2000 พอตรึงไปตรึงมาครับแน่นอนครับตัว reserve มันก็ยิ่งลดลง พอสุดท้ายเนี่ยแล้วมาปล่อยพอปล่อยปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่เคยมีครั้งไหนเลยครับที่กราฟเนี่ยไม่ได้เหวี่ยงอย่างวันนั้นเนี่ยสกุลเงินยูโร CHF ร่วงลงมาประมาณนะครับ 20,000 จุด นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่มีการปล่อยในส่วนของตัวการลอยตัวค่าเงินครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของเรานะครับ